สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องพ่นยา สอง ระบบของ Big Cow นะคะ รุ่นนี้ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ลูกค้าเอากระบอกสูบนะคะ ใส่ไปในถัง ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวล็อกนะคะ ใส่เหล็กตัว แซด นะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมีรูเสียบนะคะ ให้ลูกค้าเอาตัวคลิปล็อกนะคะ เสียบแล้วก็หักล็อกนะคะ ก็จะได้ท่าแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นใส่ตัวด้ามโยกนะคะ เขาจะมีช่องใส่ตรงนี้นะคะ อ่า ลูกค้าดันให้สุดนะคะ ด้านในเขาก็จะมีตัวล็อก ใส่ที่ล็อกเลย ใส่ให้ลงล็อกนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเหล็กสองอันเกี่ยวกันนะคะ แล้วก็ใส่คลิปล็อก ลองแหวนก่อนนะคะ แล้วก็คลิปล็อกหักงอเพื่อล็อกนะคะ ตัวนี้เป็นปลอกนะคะ ลูกค้าก็ใส่ตรงมือจับ รุ่นนี้รุ่นนี้สามารถใช้งานได้สองระบบนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งแบตเตอรี่และก็มือโยก ถ้าตัวแบตเตอรี่ตรงนี้เขาจะมีจุกปิดตัวตัวเอ่อปั๊มอยู่นะคะ ลูกค้าดึงออกแล้วก็ต่อสาย ต่อสายด้านล่างคือใช้ระบบแบตเตอรี่ ถ้าจะใช้ระบบมือโยก ลูกค้าเปลี่ยนจากสายตรงนี้มาใส่ตรงนี้แทนนะคะ เสร็จแล้วก็ต่อมือจับนะคะ แล้วก็ต่อตัวก้านพ่นนะคะ ก้านมีซีลให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าตรวจสอบซีลก่อนใส่นะคะ หัวพ่นมีเลือกให้เลือกทั้งหมดสี่แบบนะคะ เป็นหัวทองเหลือง หัวบัวคู่ หัว นี่นะคะ หัวทองเหลือง หัวบัวใหญ่ หัวบัวเล็ก แล้วก็หัวคู่นะคะ อันนี้เป็นซีลยางสำรองนะคะ ของกระบอกสูบ แล้วก็ที่ชาร์จนะคะ ชาร์จแบตครั้งแรก แปด ชั่วโมงค่ะ เรียบร้อย ทีนี้ก็เติมน้ำสามารถใช้งานได้เลยนะคะ